สวัสดีครับ ก็ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Review App By Lip นะครับ กับซีรีส์ ที่ผมจะรวบรวมเอาแอปพลิเคชันที่เราจะสามารถ ใช้ iPad กับ iPhone ของเราเนี่ย เอามาทำงานหาเงินได้นะครับ เราเปิด คลิปแรกของ หมวดหมู่นี้ด้วยแอป Shutterstock Contributor นะครับ คือแอป Shutterstock เนี่ยเป็น แอปขายรูปภาพนะครับ ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ เป็นแอปที่ คนทั่วๆไปอย่างเราเนี่ยสามารถถ่ายรูปนะครับ เห็นมุมไหนสวยๆ เห็นมุมไหนสวยๆเนี่ย เราก็ถ่ายภาพมานะครับ แล้วก็เอาไปลงขายไว้ใน Shutterstock ทีนี้เนี่ย พอเขาขายได้เนี่ย เขาก็จะ โอนเงิน ส่วนหนึ่งนะครับ 15% ถึง 40% ของเงินที่เขาขายได้เนี่ย มาเป็นค่าเหนื่อยของเรานั่นเอง ทำไมผมถึงเอาคลิปนี้ เอาแอปเนี้ย มารีวิวตัวแรก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ ทำได้ทุกคน ทุกๆคนที่ใช้ iPad กับ iPhone เนี่ยมีกล้องนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังเนี่ย เราสามารถเดินไปที่ไหนก็ได้ แล้วก็ ที่เขาอนุญาตให้ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปปั๊บ แล้วก็เอาขึ้นไปในเว็บ ถ้าเกิดว่ามีคนถูกใจรูปของเรา มีคนชอบรูปของเรา เขาก็จะซื้อ เราก็จะได้เงินนะครับ โอเค ผมว่ามันง่ายที่สุดแหละ คุณเดินออกจากบ้านเนี่ย คุณเจออะไรที่มัน สวย ดอกไม้ หรือ กำแพง หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็โหลดไปเป็น wallpaper ไปใช้กันนะครับ แล้วก็ หาเงินได้ง่ายนะครับ เริ่มเลยนะครับ ใครที่ยังไม่กด ติดตามนะครับ กด Subscribe กดติดตาม กด Subscribe ไว้นะครับ เพราะว่า ผมจะหาแอปที่ ใช้แล้วได้เงินนะครับ อยู่ในโทรศัพท์คุณใน iPad ของคุณเนี่ย ทำให้มันเกิดประโยชน์เป็นเงินขึ้นมานะครับ เข้าไปที่แอป เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ไปสมัครใช้งานนะครับ ใส่ชื่อใส่นามสกุลนะครับ ใส่อีเมล ใส่รหัสผ่านนะครับ ใส่ชื่อผลงานที่จะแสดงนะครับ พวกนามปากกาอะไรนะครับ เท่ๆ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วแต่เราจะตั้ง แล้วก็ติ๊กนะครับ ว่าอายุเกิน 18 แล้วนะครับ แล้วก็ดำเนินการต่อ นะครับ แต่ของผมเนี่ยผมมีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะขอใช้ เข้าบัญชีไปเลยนะครับ ของผมเป็นแบบนี้นะครับ ก็ยกตัวอย่างของผมเป็นแบบนี้นะครับ เข้าไป เนื่องจาก เป็นไอเดียใหม่นะครับว่า เราจะถ่ายรูปเนี่ย แล้วก็ขายไว้ในเว็บไซต์พวกนี้ เราก็ต้องเริ่มจากการถ่ายรูปก่อนครับ เราก็ไปหามุมรูปภาพสวยๆนะครับ แต่ ผมก็จะทดสอบดูว่า พอเราถ่ายไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถทำยังไงต่อได้นะครับ ก็คือ อันนี้สดๆร้อนๆเลยคือที่ไอคอนสยามเมื่อวานนี้ที่เรา ซื้อเครื่องมานะครับ แล้วก็ ทำการถ่ายรูปเลยนะครับ แล้วก็ทดลองดูนะครับว่าแบบไหน นะครับที่มัน ต้องทำยังไงบ้างนะครับ เนี่ยพอผมถ่ายรูปปั๊บผมก็อัปโหลดเข้าไปในแอปตัวนี้เลยนะครับ อัปโหลดไป 2 รูปนะครับ รูปหนึ่งเป็นรูปที่มาจาก iCloud ที่มันดึงมาจากเครื่องเก่านะครับ ก็อนุมัติไปนะครับ 1 รูป รูปแรกเป็นรูปทะเล รูปที่2เป็นรูปตึก รูปตึกเนี่ย ผมตั้งชื่อว่า ไอคอนสยาม ซึ่งจริงๆตึกนี้มันไม่ใช่ตึกไอคอนสยาม มันเป็นตึกแคทนะครับ แล้วก็เป็นถ่ายรูปแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่ง ข้อมูลมันผิดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปแก้ข้อมูลให้มันถูก มันก็จะสามารถอนุมัติได้นะครับ พออนุมัติแล้วเนี่ยเขาจะเอาไปลงขาย เขาจะเอารูปนี้ไปลงขายนะครับ ซึ่ง มีคนซื้อหรือไม่มีคนซื้อเนี่ยเราไม่รู้นะครับ แต่พอถ้าเกิดว่ามีคนซื้อเนี่ยเขาจะแบ่งเปอร์เซ็นต์มาให้เรานะครับ ยกตัวอย่าง เขาจะขึ้นพวก keyword คำค้นหามาให้นะครับ พอเราเวลาที่เราโพสต์ภาพขายไปเนี่ย มันจะขึ้น keyword มานะครับว่า มีคนดาวน์โหลดไหม ไม่มีนะครับ เงินก็จะยังไม่ได้ เพราะว่าเราเพิ่งลงไปสดๆร้อนๆ1รูปนะครับ จริงๆแล้วมีเท่าไหร่ก็ลงไปนะครับ รูปที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์เนี่ย ไม่ติดหน้าคน ไม่ติดอะไรเนี่ย เราก็ลง วันหนึ่งที่เขาเจองานเราแล้วเขาอยากใช้เนี่ย เขาก็จะซื้อไปนะครับ เกริ่นมาตั้งเยอะ เรามาลองอัปโหลดดูสักรูปนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มาที่ รูปเงินตัวนี้นะครับ แล้วก็อัปโหลดรูปทันทีนะครับ ทีนี้เนี่ย เราก็อนุญาตให้เขาเข้าเครื่องนะครับ ตอนนี้เรามีในเครื่องโน้ตบุ๊กใน iPad ของผมเนี่ยมันยังไม่มีรูปนะครับ แต่จริงๆของเพื่อนๆก็สามารถอัปโหลดได้นะ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สักรูปหนึ่งนะครับ กดอัปโหลด นะครับ ทีนี้พอเราอัปโหลดไปแล้วเนี่ย มันจะอยู่ในหน้านี้นะครับ มีรูปที่เราอัปโหลดทิ้งไว้เมื่อวานนี้ เรามาลองเอารูปที่เราอัปโหลดไปแล้วดีกว่านะครับ ยกตัวอย่างหน้านี้นะครับ เราก็ป้อน คำอธิบายภาพนะครับ เวลาที่เราจะป้อนคำอธิบายภาพเนี่ย เราเข้าไปที่แอป Google Translate ให้เขาช่วยนะครับ เช่น รูป นะครับ พระอา ตกดิน ที่ ทะเล Sunset ผมก็จะก๊อปตัวเนี้ยมานะครับ ก๊อปเลยนะครับ ปึ๊บ นะครับ คัดลอกมานะครับ แบบนี้ แล้วก็กลับมาที่ แอปตัวนี้นะครับ แล้วก็เอามาวางนะครับ ก็คือคำอธิบาย แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ ยิ่งยาวยิ่งได้เปรียบนะครับ เพราะว่าคนจะ search เจอเราง่าย คำค้นหา เราก็เลือกนะครับ เขาจะมีให้เราเลือก Sea Summer Sky Nature Sunset Beach Ocean คือ คำพวกนี้เราเลือกมาสัก7คำนะครับ ข้อดีคือเราจะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปในตัวด้วยนะครับ ว่าคำไหนแปลว่าอะไรนะครับ แล้วเราก็ เสร็จสิ้นนะครับ หมวดหมู่นะครับ เราก็ดูว่าภาพของเราหมวดหมู่เกี่ยวกับอะไรนะครับ ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราก็เอาคำพวกนี้ไปแปลใน Google แปลภาษานะครับ แล้วก็ไปแปลแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมยกตัวอย่าง จริงๆมันก็ ไม่ยากมากนะครับ เอา background แล้วกันนะครับ สมมติเราไม่รู้ว่า background คืออะไร แล้วก็ มาใส่ตรงนี้นะครับว่า background นะครับ ลบก่อน B A B A C K G R O ครับ มันจะขึ้นว่าพื้นหลังนะครับ เราก็มาดูว่าภาพที่เราถ่ายเนี่ยมันเป็นภาพไหนนะครับ เราก็กด สมมุติพื้นหลัง นะครับ ให้คนมาดาวน์โหลดเผื่อเขาใช้ wallpaper หรืออะไรอย่างเงี้ยสวยๆได้นะครับ จากนั้น นะครับ กดส่ง แค่นี้ครับ แล้วเราก็รอเขาตรวจสอบ นะครับ มาที่หน้านี้มันจะรอการตรวจสอบนะครับ ถ้าเขาอนุมัติ เขาก็จะบอกว่าอนุมัติแล้วนะครับ แล้วก็ไปลงขายอยู่ใน Shutterstock ให้อัตโนมัติ ถ่ายแบบนี้ครับ ไปเรื่อยครับ จนกว่า ฝีมือเราจะถึงแล้วก็ มีคนซื้อรูปเรานะครับ ก็เป็นแอปแรกนะครับที่ผมเลือกมา เพราะว่าผมคิดว่ามันง่ายที่สุดนะครับในการหาเงินในโลกออนไลน์นะครับ ใช้แค่ ถ่ายรูปแล้วก็อัปโหลด แล้วก็ใส่ เข้าไปนะครับว่าให้เขา search เจอเรา แล้วก็เกิดว่ารูปมันสวยถูกใจเขา เขาก็ซื้อ นะครับ โอเค ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เริ่มต้น รวมคลิปแอปไหนหาเงินได้ใน iPhone กับ iPad บ้างเนี่ย เดี๋ยวผมจะพยายามหามาลงให้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ